สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ KKU News รายการข่าวที่จะรายงานความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจในมหาวิทยาลัยขอนแก่นให้ทุกท่านได้ทราบกันนะครับ วันนี้กับผมอภิชัยมณีจากรับหน้าที่รายงานข่าวครับ ประเด็นข่าวที่น่าสนใจในสัปดาห์นี้จะมีอะไรกันบ้างนั้นไปติดตามชมกันครับ สำหรับประเด็นข่าวที่น่าสนใจในสัปดาห์นี้นะครับเริ่มต้นกันด้วยข่าวการเปิดศูนย์ความเป็นเลิศมะเร็งท่อน้ำดีนะครับซึ่งเป็นการแก้ไขปัญหาผู้ป่วยมะเร็งท่อน้ำดีในฐานะองค์กรหลักด้านวิทยาศาสตร์สุขภาพของภาคอีสานนะครับแล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าการเปิดศูนย์ความเป็นเลิศมะเร็งท่อน้ำดีในครั้งนี้นะครับจะเป็นที่พึ่งของชาวอีสานบ้านเรานะครับรวมไปถึงข่าวที่สองครับเป็นข่าวจากทางอธิการบดีมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับพร้อมด้วยคณะผู้บริหารนะครับได้มีการ เข้าพบนะครับผู้นำนักศึกษานะครับโดยผู้นำนักศึกษานะครับได้เข้าพบแล้วก็ รับฟังความคิดเห็นนะครับแล้วก็แลกเปลี่ยนความคิดเห็นระหว่างกันนะครับซึ่งเป็นโอกาสอันดีเลยทีเดียวนะครับที่ผู้นำนักศึกษาจะนำปัญหาหรือข้อแนะนำนั้นเข้าไปพบกับผู้บริหารโดยตรงเลยนะครับและต่อกันด้วยข่าวจากโครงการมหาวิทยาลัยแห่งความสุขครับซึ่งในเดือนนี้นะครับเป็นช่วงของชาวราศีกรกฎนะครับได้แห่ร่วมงานกันอย่างอบอุ่นเลยครับพร้อมทั้งมีการพูดคุยกับผู้บริหารและอธิการบดีนะครับและก็มีการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันด้วยในงานที่เกิดขึ้นนะครับและข่าวที่สี่ครับเป็นข่าวจากมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับได้มีการจัดงานแสดงเทคโนโลยีนวัตกรรมและสิ่งประดิษฐ์และภูมิปัญญาท้องถิ่นประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับแล้วก็มีการแสดงผลงานเกี่ยวกับทางด้านงานวิจัยนะครับแล้วก็เป็นการค้นคว้าเกี่ยวกับนวัตนวัตกรรมต่างๆที่น่าสนใจนะครับรวมถึงวัตถุประสงค์ของงานในครั้งนี้นะครับยังเป็นการได้แสดงบทบาทและศักยภาพของสถาบันต่างๆไปสู่ประชาชนด้วยนะครับและข่าวสุดท้ายครับในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับก็เป็นช่วงสัปดาห์ของวันวิทยาศาสตร์นะครับเช่นเดียวกันมหาวิทยาลัยขอนแก่นของเรานะครับก็ได้มีการจัดงานสัปดาห์วันวิทยาศาสตร์นะครับซึ่งในปีนี้ได้มีการจัดในคอนเซปต์ที่ว่านะครับจุดประกายความคิดพัฒนาชีวิตด้วยวิทยาศาสตร์นะครับซึ่งวันนี้นะครับจะเป็นการรายงานพิเศษจากคุณพรทิพย์คำดีครับ ครับและนี่ก็คือประเด็นข่าวที่น่าสนใจในวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะพักกันสักครู่หนึ่งในช่วงหน้าจะกลับมาติดตามรายละเอียดข่าวกันครับ
มาร่วมกันประหยัดพลังงาน งดใช้พลังงานอย่างสิ้นเปลือง ทำดีไม่ต้องเดี๋ยว นิ้วเดียว ช่วยได้ นะ
Imagine me and you, I do. I think about you day and night. It's only right to think about the girl you love and hold her tight. So happy together. If I should call you up, invest a dime, and you say you belong to me and ease my mind, imagine how the world could be so very fine, so happy together. I can't see me loving nobody but you for all my life. When you're with me, baby, the skies will be blue for all
เราทำได้ คุณก็ทำได้
Me and you, and you and me. No matter how they toss the dice, it had to be. The only one for me is you, and you for me. So happy.
พบกับรายการ KKU Research วิจัยมขสู่ชุมชน รายการที่นำเสนอผลงานวิจัยเด่นๆ เด็ดๆ ของมหาวิทยาลัยขอนแก่น ที่สามารถตอบโจทย์ของสังคม ติดตามชมกันได้ทาง KKUChannel ดอท คอม
ครับกลับเข้ามาในรายการ KKU News นะครับไปเริ่มต้นกันด้วยข่าวแรกในสัปดาห์นี้นะครับเป็นข่าวจากมหาวิทยาลัยขอนแก่นครับได้มีการเปิดศูนย์ความเป็นเลิศของมะเร็งท่อน้ำดีนะครับในการแก้ปัญหาผู้ป่วยมะเร็งท่อน้ำดีในฐานะองค์กรหลักทางด้านวิทยาศาสตร์สุขภาพนะครับแล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าสถาบันแห่งนี้นะครับจะเป็นที่พึ่งและความหวังของชาวอีสานครับ เมื่อวันที่ สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า มหาวิทยาลัยขอนแก่นได้เลิกเปิดศูนย์ความเป็นเลิศมะเร็งท่อน้ำดีอย่างเป็นทางการ หลังจากได้มีการก่อตั้งศูนย์วิจัยพยาธิใบไม้ตับและมะเร็งท่อน้ำดี คณะแพทยศาสตร์ขึ้นมาหลายปี โดยได้รับเกียรติจากนายแพทย์สุรวิทย์คนสมบูรณ์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขเป็นประธานในพิธีเปิดศูนย์ พร้อมทั้งผู้มีเกียรติเข้าร่วมพิธีเปิดเป็นจำนวนมาก นายแพทย์สุรวิทย์คนสมบูรณ์กล่าวในพิธีเปิดศูนย์ความเป็นเลิศมะเร็งท่อน้ำดีว่ามีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นให้ความร่วมมือในการผนึกกำลังร่วมกับกระทรวงสาธารณสุขสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติร่วมกับภาคีเครือข่ายที่เกี่ยวข้องประกาศเจตนารมณ์และความมุ่งมั่นในการกำจัดพยาธิใบไม้ตับลดมะเร็งท่อน้ำดีวาระคนอีสานซึ่งเป็นปัญหาที่มีผู้ป่วยมะเร็งท่อน้ำดีเสียชีวิตปีละ สองหมื่นแปดพัน รายเฉลี่ยวันละ เจ็ดสิบหก คนหรือชั่วโมงละ สาม คนและครึ่งหนึ่งของผู้เสียชีวิตอยู่ในภาคอีสาน นับว่าเป็นการสูญเสียที่กระทบหลายด้านซึ่งกระทรวงสาธารณสุขได้เตรียมงบประมาณไว้จำนวน หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด ล้านบาทเพื่อดำเนินโครงการนี้ภายใน สอง ปีสำหรับผู้ป่วยโรคมะเร็งท่อน้ำดีที่ได้รับการผ่าตัดนั้นกระทรวงสาธารณสุขศูนย์ความเป็นเลิศมะเร็งท่อน้ำดีมหาวิทยาลัยขอนแก่นซึ่งมีความร่วมมือกับมูลนิธิมะเร็งท่อน้ำดีของภาคเอกชนรวมทั้งความร่วมมือระหว่างโรงพยาบาลศูนย์เจ็ดแห่งคือ โรงพยาบาลศูนย์อุดรธานีโรงพยาบาลศูนย์ Khon Kaen โรงพยาบาลร้อยเอ็ดโรงพยาบาลสุรินทร์โรงพยาบาลสกลนครโรงพยาบาลทรัพย์ประสิทธิประสงค์อุบลราชธานีและโรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมาในภาคอีสานนั้นจะร่วมมือผ่าตัดรักษาชีวิตผู้ป่วยโรคมะเร็งท่อน้ำดีในภาคอีสานโดยมีกำหนดผ่าตัดจำนวน สองร้อยยี่สิบสี่ รายตั้งแต่เดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เป็นต้นไปอันเป็นตัวเลขที่มาจากพระชนมายุในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว แปดสิบสี่ พรรษา พระชนมายุในพระบาทสมเด็จพระบรมราชินีนาถ แปดสิบ พรรษาและพระชนมายุในสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร หกสิบ พรรษา ด้านศาสตราจารย์นายแพทย์พิเศษลุมพิกานนท์คณบดีคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นกล่าวเสริมว่า ศูนย์ความเป็นเลิศมะเร็งท่อน้ำดีเป็นศูนย์ที่เน้นด้านการรักษาพยาบาลทำหน้าที่พัฒนาระบบบูรณาการแนวทางการรักษาพยาบาลโรคมะเร็งท่อน้ำดีให้ได้มาตรฐานสูงสุดโดยศูนย์เป็นพี่เลี้ยงถ่ายทอดความรู้ทักษะและความเชี่ยวชาญให้แก่โรงพยาบาลต่างๆในภาคตะวันออกเฉียงเหนือให้การฝึกอบรมแพทย์พยาบาลและเจ้าหน้าที่เพื่อสนับสนุนการรักษาโรคมะเร็งท่อน้ำดีอย่างครบวงจรและร่วมมือกับโรงพยาบาลศูนย์เจ็ดแห่งเพื่อเป็นเครือข่ายการรักษามะเร็งท่อน้ำดีในภาคอีสานซึ่งจะทำให้ผู้ป่วยสามารถเข้ารับการรักษาได้อย่างทั่วถึงในเวลาที่เหมาะสมนอกจากนี้ยังเป็นการเตรียมความพร้อมของคณะแพทยศาสตร์ในการเป็น Medical Hub ของประชาคมอาเซียนด้วย หลังพิธีเปิดศูนย์ความเป็นเลิศมะเร็งท่อน้ำดีนายแพทย์สุรวิทย์คนสมบูรณ์และผู้มีเกียรติในงานต่างให้ความสนใจเยี่ยมชมนิทรรศการมะเร็งท่อน้ำดีโดยมีรองศาสตราจารย์นายแพทย์วัชรพงศ์พุทธิสวัสดิ์ผู้อำนวยการศูนย์ความเป็นเลิศมะเร็งท่อน้ำดีและผู้บริหารศูนย์ความเป็นเลิศนำชมนิทรรศการพร้อมสาธิตการตรวจผู้ป่วยด้วยวิธีอัลตราซาวด์อีกด้วย ครับก็เป็นอีกหนึ่งความก้าวหน้านะครับของทางมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับโดยคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับก็ได้มีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการนะครับสำหรับศูนย์ที่จะเป็นที่พึ่งของประชาชนที่มีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพทางด้านโรคพยาธิใบไม้ตับนะครับซึ่งก็เป็นเรื่องราวที่น่ายินดีมากเลยทีเดียวนะครับไปต่อกันที่ข่าวท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับพร้อมด้วยคณะผู้บริหารนะครับได้มีการพบปะนักศึกษานะครับรับฟังและพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นในประเด็นต่างๆที่น่าสนใจนะครับพร้อมรับฟังปัญหาเพื่อการพัฒนามหาวิทยาลัยของเราครับ รองศาสตราจารย์ดรกิติชัยไตรรัตนสิริชัยอธิการบดีมหาวิทยาลัยขอนแก่นพร้อมด้วยผู้ช่วยศาสตราจารย์ลิขิตอมาตยคงรองอธิการบดีฝ่ายพัฒนานักศึกษาและศิษย์เก่าสัมพันธ์อาจารย์บัญชาพระพลผู้ช่วยอธิการบดีฝ่ายกิจการทั่วไปและนายสมนึกปิ่นทองผู้อำนวยการกองกิจการนักศึกษาจัดเวทีพบปะผู้นำนักศึกษาเพื่อรับฟังและพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นในประเด็นต่างๆที่นักศึกษาสนใจพร้อมรับฟังปัญหาเพื่อการพัฒนามหาวิทยาลัยซึ่งประกอบด้วยนายกองค์การนักศึกษาและคณะกรรมการการบริหารประธานสภานักศึกษาและคณะกรรมการนายกสโมสรนักศึกษาทุกคณะวิทยาลัย ประธานชมรมสังกัดองค์การนักศึกษากว่า แปดสิบ คนโดยกิจกรรมดังกล่าวจัดขึ้นเมื่อวันที่ สิบหก สิงหาคมที่ผ่านมาณกองกิจการนักศึกษา โดยกิจกรรมดังกล่าวผู้นำนักศึกษาได้สอบถามถึงประเด็นต่างๆอันเป็นประเด็นที่นักศึกษากำลังให้ความสนใจตลอดจนปัญหาต่างๆที่อยากให้มหาวิทยาลัยดำเนินการป้องกันและแก้ไข หรือขอความชัดเจนจากมหาวิทยาลัยเช่นเรื่องของการขึ้นค่าธรรมเนียมการศึกษาเรื่องการปรับปรุงภูมิทัศน์ของมหาวิทยาลัยเรื่องการจัดทำตราอัตลักษณ์ของมหาวิทยาลัยเรื่องการก่อสร้างอาคารกิจกรรมนักศึกษา เรื่องการทดสอบความสามารถทางคอมพิวเตอร์เป็นต้นโดยท่านอธิการบดีและท่านรองอธิการบดีได้บอกเล่าและชี้แจงในประเด็นต่างๆอย่างเป็นกันเองและฝากให้ผู้นำนักศึกษาได้สื่อสารไปยังเพื่อนนักศึกษาหากมีโอกาสเพื่อให้ชาวมหาวิทยาลัยขอนแก่นโดยเฉพาะนักศึกษามีความเข้าใจตรงกันการจัดเวทีผู้บริหารพบปะนักศึกษาที่จัดขึ้นในครั้งนี้ได้จัดขึ้นอย่างต่อเนื่องเพื่อเป็นเวทีแลกเปลี่ยนความเห็นของผู้บริหารมหาวิทยาลัยกับผู้นำนักศึกษา ครับก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้นในมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับสำหรับการที่ท่านอธิการบดีและคณะผู้บริหารนะครับได้ลงไปฟังความคิดเห็นนะครับคำแนะนำของน้องๆนักศึกษามหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับเพื่อเป็นการร่วมมือและก็ร่วมใจในการพัฒนามหาวิทยาลัยของเรานะครับไปต่อกันที่ข่าวต่อไปเลยนะครับเป็นข่าวจากโครงการมหาวิทยาลัยแห่งความสุขนะครับซึ่งชาวราศีกรกฎนะครับได้เข้าร่วมงานกันอย่างอบอุ่นเลยครับพร้อมทั้งในงานดังกล่าวนี้นะครับยังมีการพูดคุยและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับท่านอธิการบดีและคณะผู้บริหารมหาวิทยาลัยขอนแก่นครับ เมื่อวันที่ สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า มหาวิทยาลัยขอนแก่นได้มีการจัดโครงการมหาวิทยาลัยแห่งความสุข มหาวิทยาลัยขอนแก่นประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า รอบราศีกรกฎในชื่องาน You Happy for the Greater Good เพื่อให้บุคลากรได้มีโอกาสเข้าพบปะและรับฟังการถ่ายทอดนโยบายจากอธิการบดีตลอดจนพูดคุยซักถามพร้อมกับร่วมพบปะสังสรรค์กับผู้บริหารมหาวิทยาลัยเพื่อการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นร่วมกันณบริเวณโถงชั้นสองอาคารสิริคุณากรสำนักงานอธิการบดี รองศาสตราจารย์ดรกิติชัยไตรรัตนสิริชัยอธิการบดีมหาวิทยาลัยขอนแก่นกล่าวต้อนรับชาวราศีกรกฎและบอกเล่าถึงการจัดงานกิจกรรม You Happy ได้เกิดขึ้นโดยคณะกรรมการสภามหาวิทยาลัยขอนแก่นมีความคิดเห็นให้มีการพบปะถ่ายทอดนโยบายบอกกล่าวถึงความก้าวหน้าของการทำงานทางด้านการบริหารของผู้บริหารเพื่อให้บุคลากรมหาวิทยาลัยขอนแก่นได้รับรู้ร่วมกันเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของบุคลากรให้มีความสุขเพราะเมื่อบุคลากรมีความสุขแล้วจะทำให้เกิดแรงบันดาลใจในการทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ พร้อมตอบข้อซักถามและได้มอบรางวัลให้กับเจ้าของบัตรผู้โชคดีจำนวนหกคนซึ่งอธิการบดีได้ตอบคำถามของบุคลากรโดยสรุปว่าเรื่องความก้าวหน้าของอาจารย์โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยขอนแก่นนั้นจะเร่งสร้างความก้าวหน้าโดยการหารือกับผู้บริหารโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยขอนแก่นในการเร่งบรรจุอาจารย์ระดับปริญญาตรีพร้อมทั้งหาแหล่งเงินทุนในการสนับสนุนเงินเดือนนอกจากนั้นยังกล่าวถึงด้านการพัฒนาระบบจราจรในมหาวิทยาลัยขอนแก่นและสวัสดิการการเกษียณอายุราชการอีกด้วย ครับสำหรับโครงการมหาวิทยาลัยแห่งความสุขนะครับก็ได้จัดขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับซึ่งในปีนี้ก็เป็นปีที่สองแล้วนะครับสำหรับจัดขึ้นนะครับโดยในปีนี้จะมีการรวบรวมนะครับผู้ที่เกิดในราศีต่างๆนะครับในการเข้ามาพบปะคณะผู้บริหารมหาวิทยาลัยขอนแก่นของเรานะครับไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับเป็นข่าวจากทางมหาวิทยาลัยขอนแก่นครับได้มีการจัดงานแสดงเทคโนโลยีนวัตกรรมสิ่งประดิษฐ์และภูมิปัญญาท้องถิ่นประจำปี สองพัน ห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับ โดยมีการแสดงผลงานวิจัยและการค้นคว้านะครับ พร้อมทั้งนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติ โดยหวังว่าการจัดงานในครั้งนี้นะครับ จะเป็นการแสดงบทบาทและศักยภาพของสถาบันสู่ประชาชนครับ มหาวิทยาลัยขอนแก่นโดยฝ่ายวิจัยและการถ่ายทอดเทคโนโลยี ศูนย์บริการวิชาการ คณะเกษตรศาสตร์ และสำนักงานอันเนื่องมาจากพระราชดำริร่วมกันจัดงานแสดงเทคโนโลยีนวัตกรรมสิ่งประดิษฐ์และภูมิปัญญาท้องถิ่นประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ที่อุทยานเทคโนโลยีการเกษตร โดยในปีนี้เป็นการจัดงานครั้งที่ สิบสี่ โดยจัดติดต่อกันเป็นทุกปี ระหว่างวันที่ สิบหก ถึงวันที่ สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า โดยมีรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์กิติชัย ไตรรัตนสิริชัย อธิการบดีมหาวิทยาลัยขอนแก่นเป็นประธาน ศาสตราจารย์นายแพทย์สุทธิพันธ์จิตพิมลมาศ รองอธิการบดีฝ่ายวิจัยและการถ่ายทอดเทคโนโลยีกล่าวรายงาน รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์อำนวยคำตื้อ ผู้อำนวยการศูนย์บริการวิชาการกล่าวต้อนรับ ผู้บริหารมหาวิทยาลัย คณะต่างๆ หน่วยงานในมหาวิทยาลัย นักศึกษาคณาจารย์ และนักเรียนที่ส่งผลงานสิ่งประดิษฐ์เข้าร่วมประกวดร่วมเป็นเกียรติในงาน อธิการบดีมหาวิทยาลัยขอนแก่นกล่าวว่างานแสดงเทคโนโลยีนวัตกรรมและภูมิปัญญาท้องถิ่นถือว่ามีความสำคัญอย่างยิ่ง ประเทศไทยเรามีต้นแบบนักพัฒนาที่สำคัญอย่างยิ่งคือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า พระองค์ท่านได้รับพระนามว่าเป็นบิดาแห่งนวัตกรรมไทย และพระองค์ได้รับเชิดชูเกียรติทั้งจากหน่วยงานระดับประเทศและนานาชาติ ทำอย่างไรคนไทยนักวิชาการนักวิทยาศาสตร์ของไทยเราจะเดินตามรอยเบื้องพระยุคลบาทของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวการที่เราได้ร่วมกันจัดงานเทคโนโลยีนวัตกรรมสิ่งประดิษฐ์และภูมิปัญญาท้องถิ่นขึ้นมาในครั้งนี้เป็นสิ่งที่ดีที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นจะได้รวบรวมเอาผลงานที่เป็นสิ่งประดิษฐ์นวัตกรรมและผสมผสานภูมิปัญญาท้องถิ่นมาเผยแพร่และเชิญชวนหน่วยงานสถาบันการศึกษาต่างๆที่มีสิ่งประดิษฐ์ส่งผลงานเข้าร่วมประกวดผลงานต่างๆเหล่านี้จะนำไปสู่การพัฒนานำไปสู่เชิงพาณิชย์และพัฒนาประเทศชาติต่อไป โดยภายในงานยังมีการมอบโล่ประกาศเกียรติคุณเชิดชูเกียรติผู้สร้างคุณประโยชน์ด้านบริการวิชาการแก่ชุมชนและสังคมอย่างต่อเนื่องสาขาต่างๆโดยท่านอธิการบดีดังนี้สาขามนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ได้แก่ผู้ช่วยศาสตราจารย์ณัฐพัฒน์อนันทิรกุลและรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์เพ็ญศรีเจริญวานิชสาขาวิทยาศาสตร์สุขภาพได้แก่รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์อัมพรพันธ์ธีรนุชและนางสิริพรมงคลถาวรชัยสาขาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีได้แก่รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์อัชราสิริมังคลาและรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์นุชรีสิริ ครับก็เป็นอีกหนึ่งงานที่จัดขึ้นนะครับในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับก็เป็นงานที่น่าสนใจอีกงานหนึ่งนะครับไปต่อเนื่องกันเลยนะครับสำหรับงานสัปดาห์วันวิทยาศาสตร์นะครับซึ่งวันนี้เราจะมีการรายงานพิเศษงานสัปดาห์วันวิทยาศาสตร์นะครับซึ่งในปีนี้ได้มีการจัดขึ้นในคอนเซปต์ที่ว่าจุดประกายความคิดพัฒนาชีวิตด้วยวิทยาศาสตร์นะครับเดี๋ยวเราจะไปชมการรายงานพิเศษจากคุณพรทิพย์คำดีครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้ค่ะดิฉันก็อยู่ภายในบรรยากาศของงานสัปดาห์วันวิทยาศาสตร์ของมหาวิทยาลัยขอนแก่นประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะคะซึ่งบรรยากาศภายในงานในวันนี้ค่ะก็คลาคล่ำไปด้วยน้องๆนักเรียนนักศึกษานะคะที่ต้องการจะมาศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมค่ะในงานสัปดาห์วันวิทยาศาสตร์วันนี้นะคะซึ่งงานวันนี้ค่ะจัดตั้งแต่วันที่ สิบหกถึงสิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะคะกิจกรรมและบรรยากาศภายในจะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวเราไปติดตามชมกันเลยค่ะ
งานสัปดาห์วันวิทยาศาสตร์แห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า มหาวิทยาลัยขอนแก่นประจำปีนี้ได้จัดงานระหว่างวันที่ สิบหกถึงสิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า โดยได้รับการสนับสนุนจากกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี สมาคมวิทยาศาสตร์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ โดยในปีนี้ได้จัดขึ้นภายใต้หัวข้อจุดประกายความคิดพัฒนาชีวิตด้วยวิทยาศาสตร์ ซึ่งในปีนี้ได้รับความสนใจจากนักเรียนและประชาชนอย่างดีเช่นทุกปีค่ะทางคณะวิทยาศาสตร์นะคะได้จัดกิจกรรมต่างๆโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมและกระตุ้นให้เยาวชนและประชาชนทั่วไปเห็นความสำคัญของวิทยาศาสตร์และรู้จักนำวิทยาศาสตร์ไปใช้ในชีวิตประจำวันและเผยแพร่ผลงานการค้นคว้าวิจัยทางวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมของไทยอีกทั้งนะคะเพื่อปลูกฝังเจตคติและลักษณะที่ดีงามตามแนวของความเป็นวิทยาศาสตร์ให้เกิดขึ้นแก่เยาวชนและประชาชนทั่วไปโดยได้จัดนิทรรศการเทิดพระเกียรติการจัดกิจกรรมประกวดมากมายไม่ว่าจะเป็นการแข่งขันวิชาการด้านวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์และคอมพิวเตอร์การแข่งขันโครงการรางวัลนวัตกรรมแห่งประเทศไทยการแข่งขันตอบปัญหาทางวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์การแข่งขันกระบวนการแก้ปัญหาทางวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์การแข่งขันทักษะการเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์การประกวดสื่อการสอนทางวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์สำหรับครูการประกวดการแสดงทางวิทยาศาสตร์หรือ Science Show เป็นต้น
ก็จะมีเกี่ยวกับ สิ่งแปลกใหม่ที่เขาไม่เคยเห็น ก็คือว่าเราเรียนการเรียนอยู่ในห้องเรียนใช่ไหมคะเราก็จะมีรูปภาพ มีสื่อต่างๆที่เราประดิษฐ์ขึ้นมาให้เขาเห็นแต่บางทีเนี่ยบริเวณโรงเรียนเนี่ยอาจจะแคบคือเราไม่ได้เห็นตัวว่ามีอะไรบ้างแล้วทีนี้พอมาตรงนี้มันก็จะได้ที่ว่าตรงกับหน่วยการเรียนที่เท่าไหร่เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือชี้ให้เขาดูว่าอย่างพวกสัตว์อะไรอย่างเงี้ยค่ะนอกจากที่จะมีสัตว์บกสัตว์น้ำแต่เมื่อกี้ที่เข้าไปในบูธตรงนู้นก็จะเป็นสัตว์ขั้วโลกเหนือที่เด็กๆไม่เคยเห็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะนอกนั้นก็จะมีพวกต้นไม้ แล้วก็มีพวกซากฟอสซิลอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือที่เด็กๆจะได้เรียนรู้อย่างจังหวัด Khon Kaen ของเราเองก็จะมีเป็น ไดโนเสาร์อยู่แล้วใช่ไหมคะนี่เด็กๆก็จะได้เรียนรู้จากของจริงว่าเออนี่คือซากฟอสซิลจริงๆที่เขาได้เห็นได้สัมผัสอย่างเงี้ยค่ะ
โดยในปีนี้คณะเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยขอนแก่นยังได้ร่วมจัดงานและจัดแสดงผลงานทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีซึ่งเป็นผลงานวิจัยของคณาจารย์และนักศึกษาประจำคณะเทคโนโลยีเช่นอาหารเพื่อสุขภาพผลิตภัณฑ์ข้าวแตนพันหน้า ปุ๋ยหมักชีวภาพ พลังงานทดแทน ศูนย์วิจัยน้ำบาดาล ศูนย์วิจัยการหมักเพื่อเพิ่มมูลค่าผลิตภัณฑ์ทางเกษตร เป็นต้น นับได้ว่ามหาวิทยาลัยขอนแก่นได้แสดงบทบาทของการเป็นส่วนหนึ่งเพื่อการวางรากฐานของการศึกษาและสังคมด้วยแนวทางวิทยาศาสตร์ โดยเริ่มที่เยาวชนที่หวังกระตุ้นให้เกิดความริเริ่มสร้างสรรค์ใหม่ๆ เป็นแรงขับเคลื่อนไปสู่ความใฝ่รู้ในการศึกษาในระดับที่สูงขึ้น สร้างคุณลักษณะของผู้ที่พร้อมจะแก้ปัญหาบนพื้นฐานของความมีเหตุผลต่อไปในอนาคตค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมคะเชื่อได้แน่นอนนะคะว่าน้องๆนักเรียนนักศึกษาที่ได้เข้ามาศึกษาแล้วก็เรียนรู้นะคะในงานสัปดาห์วันวิทยาศาสตร์แห่งชาติของมหาวิทยาลัยขอนแก่นในปีนี้นะคะจะได้รับความรู้กลับไปเพื่อพัฒนาชีวิตและพัฒนาประเทศต่อไปค่ะภายใต้หัวข้อนะคะ จุดประกายความคิดพัฒนาชีวิตด้วยวิทยาศาสตร์นะคะสำหรับวันนี้ดิฉันต้องลาไปก่อนแล้วพรทิพย์คำดีรายงานณัฐพงษ์ชำนาญเอื้อถ่ายภาพค่ะ
ครับสำหรับงานสัปดาห์วันวิทยาศาสตร์ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นี้นะครับซึ่งก็ได้รับความสนใจจากประชาชนทั่วไปนักเรียนนักศึกษาจากสถาบันต่างๆนะครับนำผลงานเข้ามาร่วมแข่งขันร่วมประชันกันในมหาวิทยาลัยขอนแก่นกันอย่างคับคั่งกันเลยทีเดียวนะครับ ครับและนี่ก็คือข่าวทั้งหมดในรอบสัปดาห์นี้นะครับเราจะทิ้งท้ายด้วยภาพบรรยากาศของงานวันวิทยาศาสตร์ซึ่งมีกิจกรรมที่น่าสนใจมากมายเลยทีเดียวนะครับสำหรับวันนี้กับผมอภิชัยมณีจักรและทีมข่าว KKU News ทุกคนต้องลาไปก่อนครับสวัสดีครับ